ตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากและฝ่ายปกครองร่วมกันสอบถามข้อมูลของเด็กหญิงอายุ 10 ปี หลังจากที่ถูกหญิงสาวในหมู่บ้านผาลาดหมู่ที่ 2 ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดลักพาตัวออกจากบ้านพักของผู้รับจ้างดูแลเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา และนำตัวข้ามไปยังประเทศเมียนมาก่อนจะได้รับการช่วยเหลือกลับมายังเขตแดนไทยเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ตำรวจพบเบาะแสเป็นผ้าพันคอและจักรยานของผู้ต้องสงสัยก่อเหตุลักพาตัวที่ชายแดนบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจึงคาดว่าเด็กอาจจะถูกพาตัวข้ามพรมแดนไปยังประเทศเมียนมาในพื้นที่ของกลุ่มทุนจีนซึ่งเป็นที่ตั้งของกลุ่มคอลเซ็นเตอร์และบ่อนคาสิโนในเขตอิทธิพลของทหารกะเหรี่ยง BGF จึงมีการประสานกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ให้ช่วยกันค้นหาโดยฝ่ายกองกำลัง BGF และกะเหรี่ยง DKBA ที่เป็นพันธมิตรกับทางการเมียนมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไทยบอกว่าพบเด็กแล้วจึงไปรับตัวเด็กหญิงกลับมายังประเทศไทยโดยปลอดภัย แม่ของเด็กบอกว่าดีใจที่พบลูกสาวค่ะต่อจากนี้ก็จะไม่ฝากใครเลี้ยงดูอีกจะไม่ไว้ใจใครอีกต่อไป ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือลูกสาวกลับมาจนปลอดภัยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเนาะ
ขอบคุณ ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
พ่อลงไปก่อนนะอืม
ขอบคุณมากทุกคน
รู้สึกดีใจมากเนาะ
ค่ะ
แล้วจากนี้ไปเราจะทำยังไงกับลูก
หนูต้องดูแลลูกหนูแล้วค่ะ
เออแล้วจะเอาไปให้เอาโอเคคุยต่อ
เพราะว่า ต่อไปหนูก็จะเอาลูกหนูอยู่กับหนูค่ะตอนนี้จะไม่ฝากใครเลี้ยงแล้วค่ะ
อืม ไม่ฝากให้เลี้ยงแล้วนะ
ไม่ฝากแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้หนูก็ไม่ค่อยไว้ใจคนแล้ว
อืม
ตอนนี้หนูก็ค่อยไว้ใจคนแล้วค่ะ
ลูกถอยก่อนลูกถอยก่อน
ตอนนี้หนูขอบใจทุกคนเลยค่ะที่ตำรวจทุกๆคนเลยค่ะ
ส่วนหญิงสาวที่ก่อเหตุที่ถูกส่งตัวกลับประเทศไทยเหมือนกันนะคะตำรวจสอบปากคำเบื้องต้นก็บอกว่ายังให้การสับสนมีการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือพรากผู้เยาว์ไปจากผู้ปกครองส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุมีข้อมูลว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบและเตรียมดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ